มันเป็นเครื่อง auto ที่ทำงานทรงกระบอกทรงรีพื้นเรียบ เป็นงานแบรนด์ดังเลยนะครับ สกรีนเสร็จปุ๊บแห้งทันที และสิ่งที่ได้คือหมึกจะนูนวาว การต่อติดนี่เยี่ยมยอด ครับผมสวัสดีด้วยนะครับผมเจอกันอีกแล้วนะฮะคลิปนี้ก่อนอื่นเลยนะครับต้องสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีพี่ๆและที่สำคัญสวัสดีลูกค้าที่น่ารักของผมทุกท่านเลยนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยนะครับไปดูตัวเครื่องที่เป็นเครื่องสกรีนระบบ auto แล้วที่สำคัญเป็นเครื่องสกรีนสองสีจริงๆมันคือเครื่องสีเดียวนั่นแหละแต่มันสามารถที่จะเชื่อมต่อกันให้สามารถที่จะสกรีนสองสีได้ภายในหนึ่งการทำงาน อยากดูกันแล้วใช่ไหมครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูตอนนี้เราก็อยู่กันที่โกดังของทางบริษัทเรานะครับผมนี่เลยนะฮะเครื่องข้างหลังนี้เป็นเครื่อง auto ที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเดี๋ยวผมให้ทุกคนเห็นภาพชัดๆเลยนะครับ นี่เลยครับผมอันนี้เป็นเครื่อง auto ทั้งระบบเลยสองตัวนะครับมันก็คือเครื่องหนึ่งสีแต่สองตัวแล้ว sync กันให้สามารถที่จะสกรีนสองสีได้ภายในหนึ่งการทำงานทีนี้เนี่ยหลักการทำงานของเครื่องนี้นะครับผมอ่ะผมบอกก่อนว่าตัวเนี้ยมันเป็นเครื่อง auto ที่ทำงานทรงกระบอกทรงรีพื้นเรียบได้แต่วันนี้ลูกค้านะครับเอาไปสกรีนงานทรงกระบอกขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นลูกค้าเก่าของเราเลยนะครับที่ให้ความไว้วางใจทางบริษัทผมตัวผมทีมงานผมมาอย่างยาวนานต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมทีนี้หลักการทำงานนะฮะของเครื่องนี้ที่เราเห็นกันยาวๆแบบนี้นะครับตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นรางสายพาน loading อันนี้คือขวดขวดของลูกค้าที่ยังไม่ได้สกรีนนะครับก็คือเป็นขวดน้ำเพชรนี่แหละ พี อี ที นะครับหลักการทำงานลูกค้าเนี่ยเขาจะวางขวดตรงนี้นะครับวางเรียงไปเสร็จปุ๊บวางวางเรียงไปยาวเลยพอเรียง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 ไปเรื่อยๆเนี่ยตัวขวดก็จะมาตรงนี้นี่ พอมาตรงนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมตัวเนี้ยนะครับผมแขนตัวเนี้ยจะมีหน้าที่เข้าไปหยิบขวดด้วยระบบ vacuum แล้วแขนตัวเนี้ยมันมีความพิเศษทุกคนเห็นไหมตรงเนี้ยมันบิดได้เวลาเราใส่ขวดในกรณีที่พนักงานเราหยิบขวดมาเนี่ยผิดด้านพอหยิบมาผิดด้านเนี่ยนะครับตัวเครื่องเนี่ยฉลาดเขาสามารถที่จะกลับได้นะครับสมมติว่าเราใส่ขวดมาด้านนี้เขาก็จะกลับมาอยู่ด้านนี้นะครับผมอ่าประมาณนี้อันนี้คือความฉลาดของระบบตัวนี้นะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่ามันช่วยให้ค่า error ของพนักงานเนี่ยที่เกิดขึ้นช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ดีเลยพอหยิบขวดมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมาวางที่ฟันนะครับวางที่ฟันตัวนี้วางทีละหนึ่งสองสามมันก็จะโยกไปเรื่อยๆโยกไปเรื่อยๆแต่ในกรณีที่เป็นขวด พี พี อันนี้มันคือ material ที่เป็น พี อี ที นะครับ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีการระเบิดผิว แต่ถ้าเป็น พี พี ตัวนี้ก็จะทำการระเบิดผิวเพื่อที่จะลดแรงตึงผิวนะครับ ให้สีสกรีนเนี่ยมันเกิดการก่อติดได้ดีด้วยนะครับ วิธีการระเบิดตัวนี้เขาก็จะปล่อยแก๊สมาเนาะ แล้วตัวนี้เขาก็จะขึ้นไปหมุนปุ๊บ พอหมุนเสร็จปุ๊บเนี่ยเปลวไฟมันก็จะอยู่รอบๆขวดเลยนะครับผม พอรอบขวดเสร็จปุ๊บเขาก็จะส่งไปที่ station ถัดไป แต่ในกรณีแบบเนี้ยขวดเพชรเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ แต่เราก็มีติดตั้งให้ลูกค้าด้วยนะครับผม แล้วทีนี้พอลำเลียงมาเสร็จปุ๊บลำเลียงมาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ตัวนี้จะคอยอ่านว่าตัวขวดเนี่ยมาไหมหรือว่ามีไหม ถ้าในกรณีที่ส่งไปที่ station ถัดไปนะครับ แล้วเอ่อเซ็นเซอร์ไม่เจอขวดยางปาดตัวนี้ก็จะไม่ทำงาน พอไม่ทำงานเนี่ยสีมันก็จะไม่ลงนะครับผมทำให้เราสามารถที่จะสกรีนงานได้ต่อเนื่องโดยที่เราไม่ต้องหยุดเลย นี่คือความฉลาดของมันอ่าทีนี้ตัว jig ตัวนี้เห็นไหมมันมีความพิเศษ เพราะว่าตัวนี้มันจะมีเดือยเพื่อที่จะคอยอ่านอ่าน mark ตัวนี้ก็มีหน้าที่ล็อก mark ขวดมันจะมี mark อยู่เพราะว่าเราจะทำงานหลายสีแล้วเราก็จะหมุนมาเสร็จปุ๊บล็อกล็อกเสร็จพอล็อกเสร็จปุ๊บก็โยนมาที่ station นี้ก็จะเกี่ยวจากจุดที่ล็อกเนี่ยก็จะเป็นจุดที่เริ่มนะครับเพื่อที่จะเริ่มทำงานนะครับพอเริ่มทำงานเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะส่งมาที่ station ถัดไป เวลางานมาถึง station เนี่ยเท่ากับงานเนี่ยสกรีนเรียบร้อยแล้วอ่าพอสกรีนเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวใหญ่ๆตัวนี้นี่เลยนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับผมเห็นปะเรียงเป็นเม็ดเป็นตับเลย พอมาที่ station นี้เนี่ยตัวเครื่องเนี่ยนะครับก็จะทำหน้าที่ฉายไฟหรือว่าฉาย แอล อี ดี ลงมานะครับเพื่อที่จะให้ตัวหมึกแห้ง ผมลืมบอกไปว่าตัวเครื่องตัวนี้มันใช้เป็นหมึก แอล อี ดี ยู วี นะครับสกรีนเสร็จปุ๊บแห้งทันที แล้วสิ่งที่ได้คือหมึกจะนูนวาวนะครับผมการก่อติดนี่เยี่ยมยอดนะครับผมบอกเลย พอมาที่ station นี้นะครับผมแขนตัวนี้จะทำหน้าที่ไปหยิบขวดที่ station นี้ พอหยิบมาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับผมหยิบมาด้วยหลักการ vacuum เหมือนกันนะครับพอหยิบมาเสร็จปุ๊บเรียบร้อยมาเข้าที่ station นี้ทำเหมือนเดิมเลยนะครับผมถ้าขวดกลับด้านนะครับผมตัวนี้มีหน้าที่พลิกแต่ถ้าไม่กลับด้านตัวนี้ก็จะมีหน้าที่ไปหยิบขวดเหมือนเดิม แล้วก็ส่งมาที่ station ถัดไปนะครับพอ station ถัดไปตัวนี้เราอธิบายไปแล้วเนาะแล้วก็มาที่จุดนี้เหมือนเดิม ตัวนี้ก็จะมี mark ก็มีหน้าที่เกี่ยวพอเกี่ยวเสร็จปุ๊บอ่ะพอได้องศาที่เราตั้งไว้แล้วเนี่ยก็จะมาเริ่มสกรีนที่จุดนี้นะครับ station นี้พอสกรีนเสร็จปุ๊บเนี่ยลายสกรีนที่ได้ออกมาเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะนี่เลย อันนี้เป็นงานของลูกค้านะครับผม เป็นงานแบรนด์ดังเลยนะครับแบรนด์พันธุ์ไทยนะครับผมบอกเลยต้องขอบคุณมากๆเลยอันนี้ก็สกรีนสีสองมันก็ทำให้การสกรีนสีสองเนี่ยตรงแล้วก็แม่นยำด้วยนะครับแล้วหลังจากนั้นพอได้งานออกมาแล้วก็สกรีนลำเลียงมาที่ station นี้แล้วก็ไปอบ ยู วี นะครับพออบ ยู วี เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะออกมาเสร็จปุ๊บเราสามารถที่จะวางถุงนะครับพร้อมที่จะจัดเก็บได้เลยนะครับอันนี้คือหลักการทำงานคร่าวๆผมพยายามที่จะอธิบายให้เข้าใจนะครับผมแล้วก็ใช้ศัพท์ที่เข้าใจง่ายที่สุดนะครับผมยังไงก็กราบขออภัยด้วยนะครับหากตกหล่นตรงไหนอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูการทำงานจริงนะครับผมว่ามันจะเป็นแบบไหนปะ ครับผมทุกคนก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอการทำงานตัวเครื่อง Full Auto สอง สีสกรีนขวดน้ำ พี อี ที แบรนด์พันธุ์ไทย ต้องขอบคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจแล้วก็เมตตาผมและทีมงานผมให้ดูแลหลายๆโปรเจกต์นะครับเกี่ยวกับระบบงานสกรีนต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับลูกค้านะครับผมท่านใดนะฮะที่สนใจเครื่องสกรีนบรรจุภัณฑ์ติดต่อเข้ามาได้เบอร์ตรงผม ศูนย์ แปด หก แปด สี่ สอง หก แปด ห้า เก้า ผมต้นณัฐพลนะครับ ยินดีรับใช้นะครับผมก็สุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผมแล้วคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆ สาระดีๆ เกี่ยวกับเทคนิคการสกรีนหรือเครื่องสกรีนใหม่ๆนะครับผมมีมาให้ชมเรื่อยๆ แน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่ดูคลิปนี้จนจบจากกันไปก่อนนะครับไม่ได้อัดคลิปนานก็ติดๆขัดๆนิดนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมสำหรับวันนี้ บายบาย หวังว่าเราจะมีโอกาสได้รับใช้และก็เป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของธุรกิจท่านครับผม